ร้าน Easy Farm บริการรับฟาร์ม map Blox Fruits รับฟาร์มเวล รับฟาร์มไอเทมต่างๆ ภายในเกม แล้วยังมี ID ไก่ตันจำหน่ายอีกมากมาย ทางร้านยังมีบริการกด game pass กดผลปีศาจ map King Legacy และ Blox Fruits รับกด game pass map All Star แล้วก็ยังมีบริการเติม Robux แบบ ID Pass และระบบ VIP Server ถ้าหากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เฮ้ย น้องๆ คนไหนกำลังมองหาร้านเติมเกมคุ้มๆ พี่แนะนำร้านนี้เลยครับ l e s i c Shop ร้านบริการกด game pass map ต่างๆ ในราคาที่โคตรถูก ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันในราคาที่โคตรถูกเพียงแค่ 60 บาท แล้วยังมีบริการอื่นๆ อีกมากมาย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป
ใหม่ดีกว่า ยาวเกิน10 นาทีแล้ว อัดใหม่ โอเค โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะ ก็ คลิปนี้ก็มาแบบสั้นๆเหมือนเดิมนะครับ มาสอนหาผ้าคลุมกับแว่นตาโดฟลามิงโก้นะครับ วิธีหาก็มาที่เกาะใหม่แล้วก็มาที่ตรงนี้นะ drop จากบอสโดฟลามิงโก้เลย เดี๋ยวมาดูแว่นตากันนะครับ แว่นตาเป็นของระดับ Legendary เลยนะครับ อันนี้ บวกพลังผลปีศาจนะครับ 20% แล้วก็เพิ่มความเร็วในการวิ่ง 10 นะครับ เป็นของแต่งที่ damage ผลปีศาจแรงที่สุดในเกมนะขนาดนี้แล้วนะ อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นผ้าคลุมสีชมพูนะ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ แล้วก็จะมาตีหาในคลิปนี้เลยครับ ก็ตีเลยแล้วกัน ผมก็ตีมาแบบเกือบชั่วโมงแล้วนะ ก็ยังไม่ drop เลย drop ยากมากๆ แค่ผ้าคลุม แต่แว่นตาโดฟลามิงโก้ระดับ Legendary ผมตี2ตัวได้ มันต้องใช้ดวงจริงๆว่ะเกมนะ ได้ gunpowder มาวะ ดินปืน โอเคครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมได้ผ้าคลุมเลยแล้วกันนะ เออ ได้แล้วครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ผ้าคลุมแล้วนะครับนะ ตีไปเกือบชั่วโมงหนึ่ง นี่เป็นผ้าคลุมระดับแรนะครับ ลดการโจมตีของผลปีศาจ15% ถึกมาก ประมาณนี้เลย ผมไม่น่าได้ใช้หรอก ส่วนมากก็ใช้แต่สร้อยอันนี้ ใส่แว่นแล้วกัน เท่ดี โอเค ใครที่ยังไม่มีก็มาหาได้นะครับ 2 ชิ้นนี้เป็นแว่นตากับผ้าคลุมนะครับ โอเค แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเด้อ